เที่ยวกันไหม
Forest Forest เขาบอกว่าคาเฟ่สุดหรูจะพาไปกิน
เที่ยว
กาแฟคนละถ้วย
เที่ยวกันเด้อพี่น้องจ๋า
มันบอกว่า กาแฟมันบอกว่าคาเฟ่สุดหรูมันเกี่ยวกับอย่างคาเฟ่ป่วย
เที่ยวใส่ก่อนเนาะ
แต่ที่จะเข้าไปบ้านคุณยายนะปุ๋ย
อ่า
ไปนั่งนั่งสั่งมันกี่ได้แล้วมันยางไป
เที่ยวเขาไปเที่ยวนี่อันสุพรรณเธอไปเที่ยวใส่ก่อน
นครปฐม
โอ้นครปฐม
โอ้จะเป็นอย่างของสุพรรณไก่
โอ้นครปฐมจ้า
แล้วแล้ว แล้วระหว่างไอ้ แล้วระหว่างไอ้แพกาญจนบุรีอ่ะกับไอ้สามพรานอันไหนไกลพ่อใหญ่เจี๊ยบ
การมันก็ไกลกว่า
การที่โพสไปเที่ยวนะ
อืม
น้ำตกอ่ะไปน้ำตกการไหม
กลางป่วยไปบุตรที่ป่วยไปกลางเต็นท์กับพวก
มันเป็นน้ำตกมันบ่ป่วย
มันมีหลายหม่อง
อืม
โดนใจเวลาโดน
สายโยกไง สายโยกน้อยสายโยกใหญ่
ถ้าจะไปก็ประมาณ
ต้องออกแต่เช้า
ประมาณสามชั่วโมงอะแล้วตาเพราะนั่งรถไฟประมาณสามชั่วโมง
อืม
อ่า
เอาเขาออกไปตอนนี้มันจะไปหอดจากโมงนี่ไกลบ่
มันก็ไปหอดรอรอแรงๆเดี๋ยว
โมงหมดแล้ว
ป้าด
เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองเกิน บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายหกไปหอดคุณพอจะเจียบไปได้ไปส่งรถพอดี
เปิดก็ทุ่มหนึ่งอ่ะรถติดเลยนะตาเนาะ
ไปแล้วเนาะบ่ไปจังได
พอแต่ไปหอดแล้วว่าจะได้เบิ่งน้ำตกบ่ได้เบิ่งซ้ำ
อ้าวลูกๆทั้งหลาย สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีครับปุ๋ย
เอาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเนาะ
เราผัวไปไหน
พี่น้องเขาเนี่ย
เรียนโลกอีกมั้ยเนาะ อันนี้ตะเกียบไม่ป่า
ทายอยู่หม่องอื่น
เอาบางนี้ก้อนแล้วเนาะ เอาบางนี้ก้อนลงสองสองอย่าง
เอาเป็น
อันนี้กำลังสิเดินทางออกไปเที่ยวจ้า
เขาไม่เจ็บเบิ้งข้างหน้านี่เบิ้งไม่หลุด
เอาเนี่ยเดินทางเนาะ
เราจะเดินทางต้องเบิ้งข้างหน้าแล้ว
เราเดินทางต้องซ่องกองหลังไหมป่า
อ๋อตัวของหลังเห็นยังทั้งหน้าทั้งหลังเอ้ย
กองหลังน้ำนะ
ทั้งหน้าทั้งหลังบ่ เอ๊ะ
ได้ต้องเป็นทายของคุณได้เห็นว่าทายของช่วงที่ว่า
เอามือนี้ก่อน
อยู่ในนี่เราจะเอาไปลงเฟซมาแมนเด้
เนี่ย
นั่งที่ไม่รู้จะถ่ายด้วย
กระดก
ไปทายอยู่หมองคุณนะ ว่านี่ก็มาเที่ยวมาหยังก็ไปหาทางคุณนะ
เออถ้าก่อนนี่ก่อน
นะเอาอย่างนี้ต้องรถแคบสถานที่แคบ
เอา ตัวโตเนาะ แต่ว่าคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งเขาให้ถ่าย สีหลายๆเติบเด้เพราะว่า เวลา คนเบิ่งจังซี่หาลังเที่ยหาลังคลิปมันสิมี อันขัดรายการ
รถติดเลย
รถติดบ่นี่ ค่อยลืมเอาหมวกมาเว้ย ลืมเอาหมวกมา
แต่เป็นกระท่าโดยพุทธ ท่าโดยในรถกระหานาทีเอานี่ไปเดี๋ยวมาเบิ่ง